นิทานลูกส้ม เรื่อง คลื่นมรสุม มีครอบครัวชาวประมง ชื่อนายมง หาปลาที่ชายทะเล บางวันเขานั้นก็ออกไปตกกุ้ง จับปลา ตกหมึก ในช่วงค่ำมืด เมียก็ต้องอยู่บ้านดูแลลูก เพราะเขานั้นยังมีลูกน้อยต้องเลี้ยงดู นายมงฐานะไม่ค่อยจะพอมีพอกิน เรือที่หาปลานั้นก็ซื้อต่อเขามา เป็นของเก่ามือสอง เขาก็เอามาปะตามรูรั่ว และก็ได้เอามาใช้ทำมาหากิน แต่ก็ยังต้องผ่อนเขาอยู่ เพราะเงินก็ไม่ค่อยมี วันนี้ลูกและเมียเดินไปที่เกาะใกล้ๆชุมชน ไปหาเก็บหอยเพื่อนำมาขายช่วยสามีหาเงิน และไว้ให้ลูกกินขนม เมียเขานั้นชื่อว่านางพา นางพาเป็นหญิงขยัน ยอมผัวทุกอย่าง ไม่เคยโต้แย้งผัวเลย ทั้งคู่รักกันมาก อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันมานาน วันไหนไม่มีเงิน เขาก็แบ่งข้าวปลากันกิน จนกระทั่งมีลูก พอมีลูกแล้วนั้น หากไม่ค่อยมีเงิน ก็ต้องให้ลูกกินอิ่มก่อน นางพากับนายมงทำอาชีพประมงมา10 กว่าปีแล้ว หากวันไหนหาปลาไม่ได้ ก็จะไปซื้อต่อเพื่อนบ้าน ชาวประมงที่ขายตามบ้าน มีตลาดริมหาด พวกเขาจะนำอาหารทะเลสดๆ ราคาถูกๆ หากนายมงกับเมียซื้อมาขายต่อนั้น กำไรก็ได้กิโลละ10 บาทถึง15 บาท แต่ก็ไม่ได้มากมาย แต่พอหาได้เลี้ยงปากท้อง วันนี้บังเอิญเป็นช่วงมรสุม นายมงว่าจะออกไปหาปลา เมียก็ได้เตือนไปว่า พี่มง อย่าออกไปเลยนะพี่ มันอันตรายมากนะ ลูกก็ยังเล็ก หากพี่เป็นอะไรไป ฉันกับลูกจะทำยังไงพี่ นายมงก็ได้บอกเมียไปว่า ไม่เป็นไรหรอกพาเอ้ย พี่อยู่กับท้องทะเลนี่มากี่ปีแล้ว พี่รู้จักที่หลบหลีกดี ถ้าเจอมรสุม พี่ก็จะหลบอยู่เกาะใกล้ๆแถวนี้แหละ พี่เคยไปไหนมาไหนไกลซะที่ไหนล่ะ และแล้ว นายมงก็ได้ออกไปจับปลาตามปกติ เวลาประมาณ5 ทุ่ม ก็เกิดคลื่นลมขนาดใหญ่ ลมกระโชกแรง นางพาก็รู้สึกห่วงผัว กระสับกระส่าย นอนไม่หลับ เดินวนไปวนมา จู่ๆ ภาพทั้งคู่นั้นก็ร่วงลงมาแตกลงพื้น ยิ่งทำให้เธอนั้นใจคอไม่ดี พยายามติดต่อหาสามียังไง ก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ประมาณเวลาตีหนึ่ง เกิดคลื่นลมแรงขนาดใหญ่ ทั้งฝนตกกระหน่ำอย่างแรง ทำให้บ้านริมหาดนั้นมีน้ำเอ่อล้นท่วม โชคดีที่บ้านนายมงนั้นทำบ้านยกสูง เขาป้องกันไว้เพื่อน้ำทะเลหนุนขึ้น เขาจะได้อยู่ที่บ้านได้ และก็เป็นจริง วันนี้ที่ท้องทะเลนั้นมีคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่หลายลูก นายมงก็ได้พัดออกไปนอกฝั่งไกลเรื่อยๆ ปกติจะอยู่ใกล้ๆกับเกาะแถวๆชุมชน แต่รอบนี้นั้น ด้วยความที่คลื่นมันใหญ่มาก เลยพาเรือลำเล็กของนายมงพัดออกไปไกลมาก จนทำให้นายมงไม่รู้ทิศทาง เกิดหลงไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ติดอยู่กลางทะเล มองไปทางไหน แม้แต่เกาะเล็กๆน้อยๆ ก็ยังมองไม่เห็น นายมงก็ได้นั่งและก็ใจเย็นๆ แต่ก็ห่วงลูกเมีย เพราะคิดว่าคลื่นขนาดนี้ น้ำอาจจะท่วมบ้านได้ แต่ตอนนี้นั้นเขาต้องเอาตัวรอดเอง กลับเข้าฝั่งให้ได้ก่อน บังเอิญนายมงมองเห็นเรือลำขนาดใหญ่ เขาก็ได้โบกมือส่ายไปมา แต่ด้วยความที่เรือลำนั้นมันเล็กมาก แต่อยู่ห่างไกลกับเรือลำใหญ่ เขาจึงมองไม่เห็นนายมง แล้วก็ขับผ่านไป ตัวนายมงเองก็ยังติดอยู่ ต่อมาเป็นเวลา5 วันผ่านไป ทางบ้านเมียนั้นก็ได้บอกคนไปว่าให้ช่วยออกตามหาผัวตนเอง ว่าไปอยู่ที่ไหน ผู้คนก็ได้ออกตามหาตามเกาะใกล้ๆ แต่หายังไงก็หาไม่พบ บังเอิญมีเศษซากปรักหักพังของเรือลอยตามท้องทะเล เมียก็ได้กลุ้มใจ คิดว่าผัวตนเองนั้นโดนมรสุมจะเป็นอะไรมากหรือเปล่า ผู้คนก็ได้พูดให้ตกใจ ว่าเหลือแต่เศษแค่นี้นั้น และเศษเรือยังคุ้นๆเหมือนเรือในมง เมียก็เลยยิ่งครุ่นคิด แต่ก็ยังตั้งใจว่า ต้องคิดว่าสามีตนเองนั้น ต้องเอาตัวรอดได้อย่างแน่นอน ส่วนฝั่งนายมงเอง ก็ลอยลำอยู่กลางทะเล จู่ๆคลื่นทะเลนั้นก็เกิดวนไปวนมา แล้วก็มีเหมือนตัวอะไรไม่รู้อยู่ใต้น้ำทำให้คลื่นทะเลหมุน จนพายเรือของนายมงนั้น ไปติดเกาะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เกาะนี้เป็นเกาะเล็กๆ ไม่มีคนอาศัย แม้แต่กุ้งหอยปูปลาก็ยังหาอาศัยอยู่ยาก นายมงพออยู่ที่เกาะแห่งนี้ อย่างน้อยก็รู้ว่าตนเองนั้นต้องปลอดภัยแล้ว ก็ได้พักผ่อน ด้วยความเหนื่อยล้าอ่อนเพลียมาก เขาก็เผลอหลับลง พอลืมตาขึ้นมา จู่ๆมีโลมา 3-4 ตัว อยู่ใกล้ๆเขา เขาก็ตกใจ โลมาขนาดตัวใหญ่มาก เขาก็ได้คุยบอกกับนายมง ท่านเป็นมนุษย์ ท่านหลงมาหรือ ถึงได้อยู่ลอยลำอยู่กลางเกาะแห่งนี้ นายมงก็ได้บอกกับโลมาว่า บังเอิญว่าข้านั้นเจอคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ พัดตัวข้ากับเรือลอยออกมาไกล ข้าก็หาทางกลับบ้านไม่ได้ ปกติแล้วข้าจะอยู่ใกล้ๆ ไม่เคยหายไปไกล หรือไปหาของไกลเลย ข้าก็จะอยู่แถวๆบ้าน ละแวกใกล้ๆบ้านข้านั่นแหละ ท่านโลมาเอ๋ย ท่านอยู่แถวนี้ ท่านพอจะรู้บ้านข้าหรือไม่ เจ้ามนุษย์ เจ้าโปรดบอกข้ามาเถิด ว่าบ้านเจ้าอยู่แห่งหน หมู่บ้านแถวใด ข้านั้นอยู่ชายฝั่งโน้น ลูกเมียของข้าก็รออยู่ ข้าคิดถึงพวกเขาเหลือเกิน ข้าอยากกลับบ้านไปเต็มที่แล้ว โปรดบอกข้าเถิด ว่าข้าจะหาทางกลับบ้านได้อย่างไร เจ้ามนุษย์เอ๋ย ในเวลานี้เป็นหน้ามรสุม เจ้าเองนั้น อย่าเพิ่งกลับไปเลย เพราะว่าเหตุแถวนี้นั้นเป็นท้องทะเลอันแสนกว้างใหญ่ บ้านของเจ้านั้น และเรือของเจ้าเองก็ลำเล็กแค่นี้ จะกลับไปบ้านในเวลานี้นั้น เห็นเจ้าจะไปไม่รอด คงไม่ได้ไปเจอหน้าลูกเมียอย่างแน่นอน เจ้าจงรอให้หน้ามรสุมผ่านไปก่อนเถิด นายมงก็นั่งคิดกว่าหน้ามรสุมจะหมดก็ปาไป3 เดือนข้างหน้า แล้วลูกเมียจะเป็นอยู่อย่างไร ส่วนฝั่งลูกเมียเขานั้นก็คิดว่าสามีตายไปแล้ว คนแถวบ้านใกล้ๆก็คิดว่านายมงตายไปเช่นเดียวกัน ลูกเมียเขานั้นในช่วงเวลาประมาณ5 ทุ่มก็ยังเฝ้ารอสามีทุกวันทุกค่ำคืน เพื่อสักวันนั้นเขาจะกลับมา เมียนายมงเองเขาก็ได้ไปรับซื้อปลากุ้งหอยต่างๆ ตามชาวบ้านประมงเพื่อนบ้าน และก็ได้นำไปขาย พอให้ลูกได้เรียนหนังสือ นายมงก็นั่งกุมหัวเข่า ลูกเอ๋ย เมียเอ๋ย พ่อขอโทษด้วย ที่พ่อไม่เชื่อฟัง อยากจะออกไปหาปลาให้พวกเจ้า กลัวพวกเจ้าจะอด เลยต้องทำให้พวกเจ้านั้นลำบากยิ่งกว่าเก่าเลย ข้าจะหาทางกลับบ้านให้เร็วที่สุด พวกเจ้าโปรดรอข้าก่อนนะ นายมงก็ได้แหงนหน้ามองพระจันทร์ ดวงดาวที่เต็มท้องฟ้า จู่ๆเกิดดาวตก นายมงก็ยกมือทั้งสองข้าง ยกขึ้นมาอธิษฐาน ขอให้ดวงดาวดวงนี้ ช่วยให้ข้ากลับไปยังบ้านของข้าที่ลูกเมียรออยู่ด้วยเถิด ต่อมาไม่นาน นายมงก็ได้จับกุ้งหอยปูปลาตัวเล็กๆที่ริมฝั่งได้พอมากินประทังชีวิต โชคดีที่มีไม้ขีดติดตัวเขามัดใส่ถุงอย่างดีอยู่ในกระเป๋าเลยไม่เปียกทำให้เขานั้น ได้ทำอาหารประทังชีวิตได้ แต่เกาะแห่งนี้อยู่ห่างไกลมากแทบจะไม่มีใครผ่านมาเลย นายมงก็ได้แต่เฝ้ารอ ฝั่งลูกเมียตนเองนั้นลำบากเดือดร้อนวันพรุ่งนี้จะเป็นวันเกิดลูกของนายมงเขาก็คิดถึงลูกมากทุกปีเขาจะซื้อเค้กก้อนเล็กๆเท่าฝ่ามือให้ลูกได้เป่า ตัวเขาเองก็ได้อวยพรวันเกิดให้ลูกทุกปี วันนี้เขาก็ได้คิดคงไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกแล้ว คงต้องตายไปที่เกาะแห่งนี้อย่างแน่นอน นายมงก็หมดหวังจู่ๆโลมาแสนฉลาดก็ได้โผล่ขึ้นมาจากน้ำ ท่านมนุษย์เอ๋ย ท่านคิดอะไรอยู่โปรดบอกข้าเถิด ถ้าข้าช่วยได้ข้าจะช่วยท่าน ข้ายินดี ท่านเป็นคนดีพวกข้านั้นจะช่วยท่านเอง นายมง ก็เลยให้ปลาโลมานั้น แล้วก็ได้ถามเขาไปว่า ท่านปลาเอ๋ยท่านเป็นปลาว่ายน้ำได้ทุกที่ทุกหนแห่ง ที่ไกลแสนไกล พอจะช่วยข้าได้หรือไม่ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของลูกข้า ทุกปี จะมีของขวัญและมีเค้กก้อนเล็กๆให้ลูกข้าได้เป่า แต่วันนี้ข้าไม่มีโอกาสได้ไปเลย เลยอยากจะขอให้พวกท่านช่วยโปรดนำเสื้อผ้าของข้าและเปลือกหอยชิ้นนี้ไปส่งข่าวที่บ้านข้าที เรือของข้าเองก็พังแล้วไม่รู้ข้าจะกลับไปได้อย่างไรคงหมดหวังแล้ว พวกท่านโปรดช่วยข้าทีเถิด เจ้าโลมานั้น ก็ได้ไปหานายมง ให้เอาเสื้อผ้าพร้อมทั้งเปลือกหอยผูกไว้ที่ลำตัว แล้วก็ได้ว่ายน้ำไป ไปถึงยังหน้าบ้านของนายมงเอง เมียเขาก็ตกใจ เห็นมีอะไรติดที่ตัวปลาโลมา เธอก็ได้เดินเข้าไปแล้วก็แก้เชือกออกเพราะคิดว่าช่วยชีวิตปลาแต่พอจับเชือกอยู่แล้ว แกะออกมาปรากฏว่าพบเสื้อผ้าของนายมงและเปลือกหอยที่เขาพกติดตัวไว้นำโชคตลอดเวลา โลมาก็ได้บอกนางพาว่า นางเอ๋ยสามีเจ้านั้นอยู่รอดปลอดภัยดี ไม่ต้องห่วงดอกพวกข้ามาส่งข่าวสามีเจ้านั้นเป็นห่วงเจ้าและลูกมากแต่เรือของเขาได้พังทลายลงไปแล้วไม่รู้จะกลับมาบ้านได้อย่างไร เธอก็นั่งครุ่นคิด แล้วก็ได้นึกขึ้นว่า ท่านโลมา ท่านโปรดรอข้าเถิด ข้าจะไปเรียกผู้นำเพื่อพาพวกเรานั้นตามเรือออกไปกับท่าน พ่อจะรอได้หรือไม่ แล้วโปรดนำทางให้ข้าที โลมานั้นก็ได้รอ ส่วนนางพาเองก็รีบวิ่งไปบอกผู้นำให้ช่วยออกเรือ เพื่อจะไปรับสามีของเธอ ผู้คนก็รีบร่วมด้วยช่วยกัน ออกเรือ แต่ก็ได้ถามอีกว่า เจ้ารู้แล้วหรือนางพา ว่าสามีเจ้าอยู่ที่ใด มีที่ตั้งมากมาย เกาะตั้งเยอะแยะ เจ้าจะหาถูกหรือ ท่านผู้นำคะ ท่านโลมาทั้งสามตัวนี้ จะนำทางพวกเราไปยังที่สามีข้าอยู่ ท่านโปรดตามทางเขาไปเถิด ถือว่าข้าขอร้องท่าน ช่วยข้าสักครั้งเถอะนะ เอา ถ้าจะไปก็ลองดู ผู้นำก็ได้ออกเรือตามโลมา เจ้าโลมานั้นก็ได้ว่ายน้ำนำทางไป เป็นเวลา1 วันเต็มๆ นางพาเอ๋ย เจ้าจะเชื่อโลมาได้หรือไม่เนี่ย ว่าจะพาพวกเราไปหาสามีเจ้าจริงๆ ต้องได้สิ ถ้าเชื่อแบบนั้น สามีข้านั้นเป็นคนดี โลมาทั้งสามตัวนี้ต้องช่วยเขาได้อย่างแน่นอน และไม่นานในช่วงกลางดึกของวันที่ออกตามหา โลมาก็ได้หยุด เรือก็เบรกกระทันหันที่เกาะแห่งหนึ่ง แล้วก็พบกองไฟเล็กๆ นางพาก็เหลือบมองไปเห็นว่าเกาะแห่งนี้มีกองไฟอยู่ และปรากฏว่าเธอมองไปอีกที เป็นสามีของเธอนั่งอยู่ เธอดีใจอย่างมาก รีบวิ่งเข้าไปกอดสามี แล้วก็ถามว่า พี่มง พี่เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะ พี่สบายดีไหม พี่อยู่ดีใช่ไหม ฉันเป็นห่วงพี่มากเลย และลูกก็คิดถึงพี่มาก เรากลับบ้านกันเถอะนะพี่ นายมงก็ร้องไห้ ดีใจอย่างมาก โลมาก็กระโดดว่ายน้ำวนไปวนมา นายมงก็ได้ขอบคุณ ท่านโลมา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณท่านจริงๆ ที่ช่วยส่งข่าวให้คนที่บ้านข้า และยังพาเมียและลูกข้านั้นมารับข้าอีกด้วย ทั้งๆที่อยู่ไกลแสนไกล ต่อมาผู้นำก็ได้พูดอีกว่า อ้าว แล้วเราจะกลับกันได้หรือยังเนี่ย ข้าจะกลับแล้วนะ ไม่รอแล้ว เกาะนี้มันช่างอยู่ไกลเหลือเกิน โลมาก็ได้บอกกับท่านผู้นำว่า ท่านไม่ต้องห่วงดอก ข้าจะนำทางพวกท่านกลับไปถึงบ้านอย่างปลอดภัยเอง โปรดตามข้ามาเถิด พวกข้านั้นขอเพียงแต่ว่า พวกท่านต้องดูแลท้องทะเลให้ดี อย่าทำลาย อย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำ ให้เต่าให้ปลาและสัตว์ทะเลกิน มันจะเป็นอันตรายต่อพวกเรากันหมด ฝากทุกท่านช่วยดูแลกันด้วย นี่แหละ คือสิ่งที่พวกข้าจะขอพวกเจ้าเพื่อเป็นการตอบแทน นายมงก็ได้ตอบรับกับผู้นำเองก็ได้ตกลง แล้วเจ้าโลมานั้นก็ได้นำทางไปถึงฝั่งอย่างปลอดภัยในที่สุด ต่อมาผู้นำชุมชนแห่งนี้ก็ได้ให้ลูกบ้านรวมถึงนักท่องเที่ยวทุกคน รักษาท้องทะเลคอยทำความสะอาด หากนำอาหารหรือมีเศษขยะมากินก็ให้ช่วยกันเก็บรักษาทำความสะอาดอย่างดี และห้ามนำขยะทิ้งลงทะเลโดยเด็ดขาด ผู้คนก็ต่างร่วมมือกันอย่างมาก โลมานั้นก็ได้ว่ายผุบๆโผล่ๆให้นักท่องเที่ยวได้เห็น ได้ชม และในที่แห่งนี้นั้นก็ได้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาให้ชุมชนและหาดเล็กๆแห่งนี้น่าอยู่ และชาวบ้านทุกคนก็มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จบแล้วนะคะ ขอฝากนิทานลูกส้ม ฝากมือใหม่หัดเขียนหัดอ่านคนนี้ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ